สวัสดีครับวันนี้เจอกับรหัสดาว 749ครับ
สวัสดีครับผม
ใช้รถ ยี่ห้ออะไรเอ่ยไหนลอง พูดหน่อยได้ว่า
โตโยต้าไฮลักซ์ฮีโร่ครับผม
รุ่นไหนเนี่ยฮีโร่ กี่ปีแล้วคันนี้เนี่ย
ฮีโร่
กี่ปีแล้ว
น่าจะ30ขึ้นแล้วครับ
ซื้อที่ไหนมา
ซื้อต่อจากเถ้าแก่ครับผม
เท่าแก่เอ้ารวยถึงขนาดซื้อต่อเท่าแก่ได้เลยเหรอ
ครับผม
แล้วเขาขายให้ด้วยอ่ะ
ขายครับ
กี่บาท
ตอนนั้นขายอยู่ประมาณ200,000 กว่าบาทครับ
200,000 กว่า ตอนนั้นน่ะคือกี่ปีแล้ว
ก็ย้อนไปประมาณสัก30ครับ
อือฮึ
อยู่กับเถ้าแก่5 ปีก็มาอยู่ตอนนั้นก็อยู่กับผม
แล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
36แล้วครับ
36เราซื้อตอน6 ขวบเหรอ
น่าจะประมาณนั้นครับ
โอ้โหเวรกรรม โหดมากเลยเนี่ยชอบเหรออย่างเงี้ยโตโยต้าลุยได้ใช่ป่ะ เหรอสายลุยเหรอ มันต้องเป็นแบบนี้ด้วยใช่ป่ะเนี่ย
ครับผม
โอ้โห ตอนนี้คือ
ตอนนี้ปลดประจำการแล้วครับผม
ปลดประจำการก็คือเอาไว้สำหรับวิ่งเที่ยว
เมื่อก่อนจะเป็นรถวิ่งครับวิ่
คันนี้จะเอาไว้สำหรับไปพาครอบครัวไปเที่ยว
งคนงาน เข้าสวนครับ เข้าสวนครับ
เอาเหรอ
ครับผม
<laughs> นึกว่ารถพาครอบครัวไปเที่ยว
ไปเที่ยวสงสัยไปไม่ถึงไหนครับ
ในชีวิตนี่ผมถามหน่อยมีรถกี่คัน
1 2 3 4
ในชีวิตนี่มีรถยนต์4 คัน
ครับผม
มอไซค์อะ
มอไซค์ถ้านับเลยก็ประมาณ7 คันครับ
มอไซค์7 คัน
ครับก็ขายไปบ้างแล้ว
แล้วสวนลำไยอะมีกี่ไร่
สวนใหญ่ทั้งหมด
เอาเรื่องจริงนะ
40 50ประมาณ50 ไร่ครับผม
สวนลำไย50 ไร่มีลำไยกี่ต้น
ครับผม ลำไยถ้ารวมๆแล้วเป็นพันนะครับ
เป็นพันต้น
ครับแต่ตอนนี้แบ่งนะครับแบ่งให้พี่สาวไปแล้ว
เอาเหรอ
ครับผม
ทำไมอ่ะก็คือมรดกตกทอดก็แบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหม
ครับครับแยกแบ่งกันครับ
โอ้ทุกวันนี้ก็คือทำธุรกิจค้าขายเกี่ยวกับเรื่องลำไยเป็นชาวสวนเอง
ครับผมทำครับทำสวนครับเมื่อก่อนก็เป็น คนทำเนี่ยครับไร่ทำนาเนี่ยครับ
เมื่อก่อน
เพราะว่ามันพลิกผันมาเรื่อยๆ
โอ้
ครับเมื่อก่อนทำข้าวโพด
เห็นเขาบอกได้เมียรวยจริงเปล่า
ทำมัน ครับ
เห็นเขาบอกว่าได้เมียรวยจริงเปล่า
ใครครับ
ก็มีคนก็บอกมาว่าได้เมียรวยได้ดีเพราะเมียอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ครับผม อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเองใช่ไหม
<laughs>
เอาเดี๋ยวเมียดูคลิปมันเป็นเรื่องเลยนะเอาว่ามาเร็ว ตกลงได้ดีเพราะเมียหรือว่าได้ดีเพราะตัวเราเองสู้ขยันอดทน
มันก็ทำนะครับไปเรื่อยครับมันเป็นหน้าที่ครับผม
อ๋อเราก็ อ๋อ <laughs> หน้าที่ที่เราต้องรับใช้เมียเปล่า
มันเป็นหน้าที่ครับ ครับผมใช่ครับผมเราต้องทำ
<laughs> โอเคนะก็
ครับผม
มีสวนลำไยนะมีธุรกิจของตัวเองทุกวันนี้ก็โอเคไหมอยู่รอด
ครับ ครับผม ก็อยู่ได้ครับผม ไม่ถึงกับรวยแต่มีทุกอย่างแค่นั้นเองครับ
ทุ ก อ๋อไม่ถึงก็รวยแต่มีทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะทุกวันนี้ผมถามหน่อยติดหนี้ติดสินใช่ไหม
ติดธกสครับผมพอเรากู้ของเขามากู้หลวง
อ๋อเหรอแล้วแต่เราก็เขาบอกว่าถ้าเราไม่ติดหนี้ไม่มีความขยันนะ
ครับธนาคารหลวง ใช่ครับผม
อ๋อก็มีบ้างเนาะเพราะว่าเราก็ต้องมาหมุนมากินมาใช้บ้าง
ครับ ครับครับต้องมาหมุนใช่ครับผม
ธุรกิจทุกวันนี้ก็อยู่ได้นะ
2 ปีติดแล้วครับเจ๊งครับ
เป็นไงอ่ะ
ปีนี้หมดไป100,000ครับ
มันเป็นเพราะอะไร
แรงครับ
เอาแล้วเราหาวิธีแก้ไขเรื่องน้ำไม่ได้หรอ
ซื้อครับแต่มันไม่ได้มันไม่ทันการแล้ว
อ๋อมันสู้ไม่ไหวใช่ไหม
ครับลำไยมันไม่โต
คือถ้าลำไยขาดน้ำมันก็ไม่โตอ๋อโอเคเนาะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องรถคันนี้ให้หน่อยดินี่ทำไมชอบขับแบบนี้นะฮะชาวบ้านเขาขับกันที่ไหนเนี่ยฮะขับแบบเนี้ย
ครับจบชีวิตครับผม <laughs>
หึ เย็ดเคล้อลอยเลย
แล้วตอนลงต้องมีคนช่วยลงก่อนมันให้07ไม่ช่วยเลย ต้องให้07ไม่ช่วยดึงลงแล้วเนี่ย
โอ้โห ทำไมโหดจังวะล้อลอยเลยเนี่ยดูดิโอ้โห
คันนี้ diff lock ครับ
เอาคันนี้ diff lock อ่ะ
ครับมันจะใส่มันจะทำเป็นทำงานเป็นช่วง
เฮ้ยมัน
หมดไป5,500 diff lock เฟืองท้ายมันเสียผมเลยเปลี่ยนใหม่ใส่เป็น
คือ
diff lock เลย
diff lock ก็คือมันสามารถปั่นได้สองล้อพร้อมกันเอาแล้วอย่างเงี้ย
คือว่า ปั่นครับ แต่บางช่วงมันก็ไม่ปั่นบางช่วงมันก็ปั่น
มันลงเองได้ป่ะ
ไม่ต้องลองครับผม
เอาเหรอลองดูดิมันลงได้เปล่าอยากรู้อ่ะ เฮ้ยล้อมันลอยแล้วมัน
จัดไปครับ
ล้อมันลอยแล้วมันจะลงได้เหรอเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
ต้องลอง
เฮ้ยอย่าแหกตาผมนะ ผมเชื่อคนง่ายด้วยไหนลองดูดิ diff lock จริงเปล่า ล้อลอยยังลงได้เหรอ <laughs> ยังโอ้โห ล้อลอยแต่มันไม่ได้แฝง <laughs> หลอกผมแหละล้อมันลอยแต่มันไม่ได้แฝนแค่มันขึ้นเนินนะปล่อยเบรกปล่อยเกียร์ปล่อยเบรกมันก็ไหลลงเนินแล้วหลอกผมนะเนี่ย ผมเชื่อคนง่ายด้วยทำไมขี้หลอกขนาดนี้นะโอ้ยมีอะไรมั่ง option ในนี้เนี่ย
นี่ครับ
เฮ้ยอย่าบอกว่ามีแอร์ด้วยนะ
พังหมดแล้วครับพังมาเป็น10 ปีแล้ว
พังมาเป็น10 ปีเอาแล้วเวลาเราวิ่งเจอฝนแล้วไม่มีแอร์แล้วทำไงอ่ะ
ก็แง้มเหลือหน่อยๆครับกระจกแง้มหน่อยนึง
แล้วก็ต้องผ้าผืนหนึ่ง
ครับ
ตามสูตรเลยเอาไว้เช็ด
แต่ส่วนมากก็จะขับแค่ใกล้บ้านครับเข้าสวนครับ
โอ้
4-5 โลไม่ได้ไปไหนไกลครับ
อ๋อ มีทะเบียนไหม
มีครับ
ต้องมีนะเดี๋ยวไปชนใครขึ้นมายุ่งเลยนะเออใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะได้คุ้มครองเราได้
ครับผม มีครบทุกอย่างครับ ใช่ครับ
คุ้มครองคู่กรณีเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ดีนะฮะถือว่าเป็นรถที่ยังมีทะเบียนอ๋อนี่ดูทะเบียนนะ 63นะครับแน่นอนจริงๆคันนี้นี่รักมากเห็นเขาบอกว่า
ครับผม รถต้นตระกูลครับ
เป็นรถต้นตระกูลเห็นมีคนบอกผมมาเมื่อกี้ก็บอกว่าตาโจรักรถมากกว่ารักเมียอีกจริงเปล่าจริงเปล่าถามจริง
คันแรกครับ <laughs>
จริงเปล่า
ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้นด้วยนะฮะ
รถ3-4 คันล้างโอ้วันไม่สิมี
สุดยอด เฮ้ยแต่รถสะอาดมากเลยอะรถเก่าขนาดนี้รถเข้าสวนนะสะอาดมากอะเฮ้ยดูดิ
เหนื่อย
เฮ้ย
มีฝุ่นมันแค่มีฝุ่นบ้างครับ
แต่รถสะอาดขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้โหคันนี้เป็นกระจกที่ว่าสามารถเปิดข้างหลังได้
เมื่อก่อนจะเป็นหลังคาเทเลบอยครับไปเป็นรถส่วนบุคคลครับนั่งไม่เกิน7ที่นั่ง
อ๋อ เอ๋แจ๋วเว้ยคันนี้เว้ยสุดยอดนะฮะหลายหลายปีนะคันนี้
ครับ
ถ้าอายุมันจริงๆนี่เคยเรียนรู้ไหมว่ามันกี่ปีแล้วที่มันเกิดมาเนี่ย
เล่มอ๋อไม่แน่ใจครับเพราะมันมีแต่รุ่นม้ากระโดดครับตัวแรกเลยน่าจะเป็นม้ากระโดด
รุ่นม้ากระโดด
ตัวสีขอเป็นเครื่องเบนซินมั้ง
เหรอ
ครับ
โหอ่ะคืออันนี้คือมีเล่มด้วยอ่ะลองดูดิว่าเขาแจ้งเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่
ในทะเบียนเลย คันนี้แจ้งเกิดตั้งแต่นี่
อยากรู้เหมือนกันโอ้โห
31ครับ
พ.ศ. 31
20 พฤษภาคม 2531
ปีนี้63 กี่ปีเนี่ย 32โอ้โหรถ32
ครับผม ครับ
ปี สุดยอดว่ายังใช้ได้นี่เครื่องนี่คือเรามาฟิตใหม่บ้างไหมอะไรยังไง
เค รื่องตัวที่2แล้วครับ
คือตัวแรกพังไปแล้วใช่ไหม
ตัวแรกมันพังบ่อยครับขี้เกียจซ่อม
ตอนนี้คือใส่เครื่องอะไร
ไม่ตีครับ
ไมตี้ 2005
2005 ครับผม
โอ้สุดยอดโอ้โห32 ปีเนาะ ไม่ธรรมดาเฮ้ยคันนี้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โหเปิดดูเครื่องหน่อยดิ ไปวางมาจากไหนเนี่ย
โอ้โหวางอยู่ครับทับสายครับจะเอามา เดี๋ยวจะบอกประวัติเครื่องตัวนี้
หมดเท่าไหร่
ซื้อมา20,000 กว่าบาท
ซื้อมามือสองหมื่นกว่าบาทใช่ไหมฮะ
ครับ 20,000 กว่า
20,000กว่า
ซ่อมไปซ่อมมา
หมด
รวมเขาท้ายด้วย
หมดเท่าไหร่
เป็นแสนครับ
หมดเป็นแสนโอ้โหเวรกรรม <laughs> ทั้งเครื่องทั้งเฟืองท้ายหมดเป็นแสนนะฮะ โอ้โหพระเจ้าเ
บอกให้เอาตัวไอ้ไทเกอร์เทอร์โบ
ป็นเครื่องไมตี้
ตัว 50,000พ่อก็ไม่เอา
อืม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 
ก็บอกขี่ครับเข้าไร่ก็พอ
อืมอืม
ทำไปทำมาล่อเป็นแสน
อ๋อเหรอทั้งเครื่องทั้งเฟืองท้ายนี่นะ
ครับเครื่องมาท้ายตัวนี้ด้วย
แล้วมันไปหมดเยอะได้ไงอ่ะหมดขนาดนั้นได้ไง
ฝาข้อเปล่า
ครับ
เดิม
อ่า
เสื้อเดิม
อ่า
ก้นแทงเดิมเพาเขวียงเดิม
อืม
นอกนั้นใหม่หมด
อ๋อเหรอ
เหมือนซื้อเครื่องมาประกอบใหม่เลย
อ๋อมันก็เลยแพงใช่ไหมฮะอ๋อถ้าเป็นเครื่องมือสองจริงๆราคามันไม่น่าจะขนาดนั้น
ครับผม ไม่ถึงถ้าแสนนึงก็ วีโก้เลยครับดูแล้ววีโก้ดีแม็ก
อ่าใช่ใช่โอ้สุดยอดมากเลยเนาะอันเนี้ยก็คือเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องการที่คนจะเอาเปลี่ยนเขาเรียกว่าจะเอาเครื่องไปเปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนเครื่อง
ใช่ครับ
เราต้องคิดให้ดีว่าซื้อเครื่องยกตัวเลยดีกว่าไหม
ครับ ศึกษา ครับผม
นะอย่าไปซื้อแบบจุกจิกจุกจิกหรือเอามาเปลี่ยนเอามาสับกันอย่างเงี้ยมันทำให้สิ้นเปลืองใช่ไหมฮะอ๋อนี่ก็คือประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะโอเคนะฮะสุดยอดมากเลยวันนี้ก็ขอบคุณคุณโจมากเลยเขาบอกว่าคนนี้นะก็คือเสี่ยสวนลำไยชื่อดังอยู่ในแถวบ้านโป่งน้ำร้อนจริงป่ะ
ครับใช่ ครับผม โอ้โห
ยอม
ไม่ขนาดนั้นครับผมแค่พอมีกิน
อืม พอมีกินพอมีใช้โอเคขอบคุณมากบ๊ายบาย
ครับผมครับผม